สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแอดมินเฟิร์นนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินปัดนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงถุงลมนิรภัยนะคะ ถุงลมนิรภัยคืออะไรนะคะ คืออุปกรณ์เสริมนะคะ ช่วยลดการบาดเจ็บนะคะ การเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ ที่มีผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ลดความรุนแรงถึงแก่ความตายได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็การทำงานของถุงลมนิรภัย มันทำงานอย่างไร คือเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดรถชน และหรือเกิดการกระแทกแรงๆนะคะ ที่เอ่อ
อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่เนาะ
ใช่ที่เขากำหนดไว้นะคะ แล้วก็มันจะมีเซ็นเซอร์ของถุงลมนิรภัยนะคะ มันก็จะทำงาน มันก็จะสั่งให้เซ็นเซอร์ตัวนี้จะสั่งให้ถุงลมทำงาน แล้วก็ถุงลมตรงนั้นก็จะพองตัวออกมานะคะ และจุดที่ถุงลมนิรภัยจะและ
ทำงาน มันมีตำแหน่งไหนบ้างคะพี่
มีตำแหน่งด้านหน้านะคะ ก็จะมีด้านคนขับ แล้วก็ด้านข้างคนขับ
อืม
สองนะคะ ก็จะเป็นด้านด้านข้าง
อ่ะ
ข้างคนขับและคนนั่ง
ข้างของประตูใช่ไหม
ใช่ด้านข้างประตู
โอเคค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราก็มาดูตำแหน่งต่อๆไปกันเลยเนาะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ ก็คือตำแหน่งม่านนะคะ หรือง่ายๆก็คือตรงแถวกระจกนั่นเองนะคะ
อืม
ก็คือตำแหน่งเนี้ยมันจะมีสำหรับพวกรถราคาสูงหน่อย เพราะว่ารถราคาที่ไม่ค่อยนี่เขาไม่ค่อยนิยมติดกันนะคะ ตำแหน่งที่สองนะคะ ก็คือตำแหน่งเข่ากันเข่ากับกันข้อเท้านะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีในรถทั่วๆไป แต่ว่าอาจเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยเจอแล้ว เพราะว่าเขามีระบบ safe ตัวอื่นก็คือตัวเบาะนั่นเองนะคะ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งพื้นเท้าค่ะ อันนี้จะเอาไว้กันเวลาเท้าเรากระแทกกับพื้นนะคะ ก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีตำแหน่งของที่คุณพี่เฟิร์นพูดก็คือด้านหน้ากับด้านข้างใช่
ด้านข้างประตู
แล้วก็ข้ออีกอย่างหนึ่งของข้อควรระวังเลยนะคะ การทำงานของระบบถุงลมนิรภัยเนี่ย ก็คือการอัดก๊าซไนโตรเจนเข้าไป ดังนั้นเนี่ยก็คือจะพองแรงมากนะคะดังนั้นเนี่ยมันต้องทำงานให้สอดคล้องกับการคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการขับขี่ทุกคนต้องคาดเข็มขัดนะ เพราะว่าการที่เราชนเนี่ยอาจจะเกิดการกระแทกตัวเราเนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้าเนาะ อาจจะทำให้จังหวะที่ถุงลมออกมากับศีรษะเราเนี่ยมันชนกันอาจจะไม่เกิดอันตรายได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ตรวจเช็คระบบถุงลมนิรภัยประจำนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุณราคาต้องมาที่ประเสริฐผลนะคะ
รถดีคุ้มค่าคุณราคาต้อง
บ๊ายบาย